แนวทางการแต่งรถ Tank300 แต่งยังไงไปดูครับ Tank300 แนวแบบออฟโรดนะครับ ก็เป็นแบบว่าเบาๆ ชุด Happy Meal สบายๆนะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ล้อก่อนเลยครับ ล้อตัวนี้ครับก็เป็นล้อ Black Rhino นะครับ เป็น BR 024นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสี matte black ครับ ก็จะให้อารมณ์ประมาณนี้ครับ ให้ที่ฝาครอบล้อดุมมาด้วย อารมณ์แบบออฟโรดสุดๆ พร้อมกับยาง BF Goodrich KO3 นะครับ ตัวหนังสือสีขาว All Terrain ตัวนี้นะครับ อย่างที่ทุกคนต้องการ ส่วนคันนี้นะครับก็ไม่ได้ยกสูงครับ ก็ไม่ได้โหลดเตี้ยลงมา ก็ยังเป็นความสูงในระดับเดิมนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการในความสูงระดับนี้ ก็เลือกเป็นโช้ค mono sub tank ของ Profender นะครับ ก็ใส่กับสปริงเดิมครับ ปกติรถยก 2 จะมีตัวปีกนกครับ คันนี้ไม่ได้ยกแต่อยากหล่อก็เลยเลือกเปลี่ยนปีกนกเป็นของ SandKat ครับ ก็จากประเทศออสเตรเลีย นี่ครับ ก็ออกมาหล่อๆแบบนี้เลย ใครสนใจก็ติดต่อได้เลยครับที่ Line @Autobahn ครับ